สวัสดีครับ วันนี้จะปามาแอ่วผ่อ พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาซากดึกดำบรรพ์นะครับ ของจังหวัดลำปาง ซึ่งได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชม ตอนนี้ที่ผมมานี้ก็ยังเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะครับ แต่ยังบ่ได้เก็บค่าชมแต่อย่างใด ตอนนี้เราก็เดินข้ามสะพานทางเข้า เพื่อไปสู่ สนามหน้า ศูนย์พิพิธภัณฑ์นะครับ ตึกที่เห็นอยู่ตรงไกลๆนั่นคือพิพิธภัณฑ์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีสระน้ำ อันใหญ่ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ แต่ท่าน ผู้ชมก็ยังบ่ค่อยมีเยอะเท่าใดนะครับ สองข้างทางก็จะมีรูปปั้นสัตว์ต่างๆนะครับ ซึ่งเด็กๆก็แฮปปี้มากครับที่ได้เข้ามาดูรูปปั้นสัตว์ ช้างนะครับ ตัวใหญ่ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นสนามนั่งเล่นนะครับ ยามเย็นๆแดดร่มลมตก เราก็จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ซึ่งต้นไม้ เพิ่นกำลังหาจะเอาลงนะครับ แต่ยังบ่ได้สมบูรณ์ ที่จะแตกกิ่งก้านสาขา ส่วนทางใน ก็จะมีรูปปั้นไดโนเสาร์นะครับ ซึ่ง สามารถดิ้นได้ให้เด็กๆได้เข้าสัมผัสนะครับ เราก็จะเข้าไปแอวด้านในกันนะครับเนาะ ว่าข้างใน จะเป็นจะได้มี สัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรอย่างพ่องนะครับ แล้วก็จะมี อะไรอย่างที่เกี่ยวกับธรณีวิทยานะครับ เป็น หินเป็นฟอสซิลเป็นอะไรอย่างที่ เปิดได้นำมาแสดงใน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ โอ้ถ้าเราก้าวเข้ามานี่ก็จะมีรูปสัตว์ต่างๆสมัยดึกดำบรรพ์นะครับ จัดนิทรรศการภาพผนัง นี่ก็เป็น แร่ธาตุต่างๆนะครับ พร้อมประวัติที่เปิ้นได้นำมาโชว์ไว้นะครับ ข้างในก็จะมีรูป จระเข้ยักษ์นะครับ โอ้ ตัวดึกดำบรรพ์ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะครับ ที่น่าจะปาลูกหลานมาเที่ยวชมนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ ถึงโลกยุคล้านปีของเฮานะครับ นี่ครับ เป็นประวัติของ แร่ธาตุหรือหินชั้นใต้ดินยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ที่นำมาแสดงนะครับ รูปปั้นชัดใหญ่ๆนะครับ โอ้ แมลงป่อยักษ์นะครับ ตะขาบนะครับ ตะขาบยักษ์ แมงป่อง แมงป่องยักษ์เหมือนกัน ตัวใหญ่มากนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถ้าเราได้เดินเข้ามาแล้วก็ เดินยาวเลยครับ ชมไปเป็น ช่วงๆนะครับ นี่ครับไดโนเสาร์ แต่ผมก็บ่ฮู้จักอะครับว่ามันเป็นสายพันธุ์อะหยังนะครับเนาะ ดิ้นได้นะครับ เด็กๆชอบนะครับ นี่ครับ แต่ละตัว ขยับหัวขยับหาง วันนี้ก็เป็นวันหยุด แต่ ท่านนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมก็บ่ปอเยอะเท่าใดนะครับ เพราะยัง กำลังเปิดให้เข้าชมได้มาบ่กี่วันนะครับ ซึ่งต้นเดือนหน้านี้เจ้าหน้าที่ที่ประตูเปิ้นก็จะแจ้งว่า จะเก็บค่าเข้าชมนะครับ ผู้ใหญ่ คนละ 30 บาทนะครับ ส่วนเด็กนี่บ่แน่ใจนะครับ ว่าจะ 10 บาทหรือว่าฟรีนะครับ ถ้าใครว่าง หรืออยู่แถวภาคเหนือที่เดินทางผ่านก็แวะพาลูกหลานเข้ามาชมนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะมีความรู้หลากหลายนะครับ ทั้งธรณีวิทยา ทั้งสัตว์โลกล้านปีนะครับ ซึ่งก็มีประวัติให้เราได้อ่าน ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับ นี่คือสัตว์ที่คาดว่าจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ โครงกระดูกของสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ มีลูกน้อยที่กำลังจะออกจากไข่ตวยเนาะ เหมาะสำหรับที่จะพาลูกหลานเข้ามาชมศึกษาเรียนรู้ นี่ครับ เด็กๆก็แฮปปี้มากนะครับ ที่ได้เข้ามาดูพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ไดโนเสาร์คอยาว ดิ้นได้นะครับ เนื้อตัวของไดโนเสาร์ ซึ่งภายในนี้ก็จะมีหลายโซนตี้หื้อเฮาได้ผ่อได้ดูนะครับ ก็มีสัตว์ดึกดำบรรพ์หลายประเภทหลายชนิด มีทั้งประวัติ มีทั้งชื่อตี้เปิ้นเขียนเอาไว้นะครับ แต่ผมก็บ่สามารถจะอ่านได้ครบทุกตั๋วถึงรายละเอียดนะครับ นี่ก็มาดูโครงสร้างของมนุษย์เฮา ว่าวิวัฒนาการในการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงยุคปัจจุบันมันเริ่มต้นมายังไงนะครับ จากเฮาอาจจะเป๋นสัตว์ดึกดำบรรพ์ แล้วก็ผ่านมาเป๋นร้อยๆ ปี๋ ก็จะพัฒนาร่างก๋ายมาจ๋นก๋ายเป๋นมนุษย์เฮา นี่ครับ อาจจะเป๋นมนุษย์ยุคหินนะครับ ซึ่งก็พัฒนาก๋านมาเรื่อยๆ นะครับ มนุษย์ถ้ำนะฮะ อาศัยอยู่ในถ้ำยุคดึกดำบรรพ์ ส่วนโซนนี้ก็จะเป๋นแร่ธาตุถ่านหินชนิดต่างๆ แล้วก็เถิงก๋านพัฒนานำมาประดิษฐ์เป๋นอุปกรณ์ และผลิตภัณฑ์ยุคปัจจุบันของเฮานะครับ การมาเที่ยวชม เฮาก็จะเดินไปต๋ามเส้นทางของศูนย์พิพิธภัณฑ์ตี้เปิ้นกำหนดเอาไว้นะครับ เป๋นช่วงเป๋นตอน เฮาก็จะเดินชมไปเรื่อยๆ จ๋นจบกระบวนการในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ต๋อนนี้เฮาก็จะได้เดินทางออกนะครับ เพราะว่าก็มาสุดเส้นทางของก๋านชม ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ตวยนะครับ กด Subscribe กดไลก์ กดแชร์กั๋นนะครับ หรือถ้าใผอยากจะมาชมเองก็เรียนเชิญมาได้นะครับ ตี้พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาจังหวัดลำปางนะครับ อยู่อำเภอเกาะคานะครับ ถ้าเข้าได้มาชมแล้วก็จะพบกับซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ต่างๆ นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ